สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Let's Go Badminton ครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อณัฐพงศ์หรือเรียกผมว่าจักรก็ได้นะครับ วันนี้ผมอยากมาแนะนำตัวและพูดถึงสิ่งที่พวกเราร่วมกันทำในช่องนี้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่หลงรักในกีฬาแบดมินตันและมีโอกาสฝึกซ้อมตามแบบแผนอย่างจริงจังครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผมได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะจากการฝึกซ้อมกับโค้ชมืออาชีพ แล้วได้นำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้งานจริงในสนามอยู่เสมอทำให้ทักษะของผมได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง หวังว่าประสบการณ์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ สมาชิกก๊วน หรือคนที่อยากพัฒนาทักษะให้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนครับ ในช่อง Let's Go Badminton คุณจะได้พบกับวิดีโอการฝึกซ้อม ทั้ง Footwork Handwork และเทคนิคการพัฒนาทักษะแบดมินตันตั้งแต่ระดับพื้นฐาน ซึ่งผมจะแชร์ประสบการณ์ตรง ทั้งสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง รวมถึงเทคนิคที่ช่วยให้ทุกคนเล่นได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เราจะมีทั้งวิดีโอสั้นที่เน้นสรุปทักษะสำคัญ และวิดีโอที่ถ่ายทอดเทคนิคการฝึกซ้อม เสมือนได้ฝึกกับโค้ชไปด้วยกันเลยครับ ที่สำคัญทุกการสนับสนุนและคำแนะนำจากทุกคน คือแรงผลักดันให้ช่องนี้เติบโตขึ้น หากช่องนี้มีรายได้จากการสนับสนุน เราจะนำไปส่งเสริมเด็กๆในโครงการแบดมินตันดรีมครับ ผมเชื่อว่าโอกาสที่ดีสามารถเปลี่ยนชีวิต และสร้างความฝันให้เป็นจริงได้ครับ ถ้าคุณรักแบดมินตันหรืออยากพัฒนาตัวเอง ขอเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี้ครับ ร่วมเดินทางฝึกฝนไปด้วยกันนะครับ กดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม และหวังว่าจะได้เจอกันในวิดีโอถัดไป Let's go!